เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมการแสดงชุดอัปส
จบไปแล้วกับการแสดงอัปสรานารีศีขรภูมิสวยงามและอ่อนช้อยมากเลยนะคะ ขอกราบเรียนเชิญ รับเงินสนับสนุนด้วยนะคะ
ชิงชนะเลิศแห่งโลกรอบคัดเลือกโอลิมปิกนะครับที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ย ก็นักยกน้ำหนักทีมชาติไทยสามารถทำผลงานได้ 5 เหรียญทองนะโดยนายวีรพลวิชุมานะครับรุ่น 73 กิโลกรัมชายเนี่ยได้สร้างสถิติ นะครับซึ่งเดิมนาย ริสกี้จูเนียสยะชาวอินโดนีเซียหมดนะครับสามารถสร้างชื่อเสียงนะครับสร้างความภาคภูมิใจและความสุขให้กับ
กีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ที่ท่านนายกสมาคมได้กรุณามอบหมายให้ มากล่าวว่าที่ได้มาร่วมงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขัน EGAT ยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2566
คณะทำงาน รวมถึงท่านคุณครูบุคลากรโรงเรียนศรีกีฬา เจ้าหน้าที่ยกน้ำหนักจากกีฬาจากทั่วประเทศเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ระบบกรองของโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นน้ำดื่มที่มาตรฐานเราก็เตรียมที่จะรองรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดียิ่งจากจังหวัดสุรินทร์ และโรงเรียนศรีขอรภูมิวิสัย ที่มีความยินดีและเต็มใจรับเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สำหรับโรงเรียนศรีขอรภูมิรวม 236 คน กำหนดการแข่งขันวันที่เหรียญและเหรียญทองแดง 36 เหรียญรวม 108 เหรียญ และชุดอุปกรณ์ 1 ชุดมูลค่า 50,000 บาท ท่านจะสามารถจุดประกายให้คนทั้งประเทศไทยเหมือนเอเชียนเกมนี้ได้
ขอขอบพระคุณท่านพลอากาศโทวัฒนชัย
นะครับที่ สร้างประเภทขึ้นใหม่ก็คือประเภทยุวชน ก็นะ จะต้องมีอายุระหว่าง 16 ถึง 17 ปี
ขอข้างหลังด้วยนะครับสักครู่นะ